หลายๆคนเป็นคือผมบ่น้อครับ เห็นอีหยังเป็นตาแซ่บแหน่ก็คิดฮอดคนที่เฮาฮักโลดอยากให้เพิ่นได้กินนำนะครับเฮ็ดหยังแซ่บๆขึ้นมาแหน่ก็คิดฮอดเพิ่นโลดตั่ว กะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะพ้อกันอีกแล้วครับกับJA OLE กับครูพัชรีคือเก่ามื้อนี้เรื่องก็คือว่าโอเล่ไปเลื่อนๆอยู่ในเพจเพจหนึ่งนะครับในอุบลนี่แหละครับเพิ่นผัดประกาศขายกุ้งสดนี่เนาะครับก็เลยว่าเอามาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลากับเอามาเผานี่คือสิแซ่บคักก็เลยลองสั่งเบิ่งครับเป็นเทื่อแรกเด้อครับที่ลองสั่งเบิ่งนะครับราคากิโลละสองร้อยบาทครับไซส์ก็บ่ใหญ่แฮงครับประมาณยี่สิบกว่าโตโลนะครับพี่น้องก็จักฮักบ่ฮักแหล้วพี่น้องสั่งอยู่บารินครับแต่เอามากินอยู่พิบูลพี่ใดครับเอามากินอยู่ทุ่งนาเฮาพี่ละอ่าและหลังจากนี้นะครับจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ากุ้งเผากับกุ้งแช่น้ำปลาของเฮาจะน่ากินขนาดไหนนะครับเชิญทุกท่านรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าและหลังจากโอเล่ได้ตำน้ำจิ้มแล้วนะครับโอเล่ก็จะเอาโต๊ะมากางครับกับเก้าอี้ปิกนิกของเฮาที่มีอยู่แล้วนี่ล่ะเอากุ้งสดนะครับเอาผักที่เฮาล้างแล้วรวมถึงมะระพร้อมด้วยครับมาวางไว้มาจัดไว้เนาะเพราะว่าเฮาสิย่างกินกันอยู่หม้องนี้นะครับหน้าตาน้ำจิ้มซีฟู้ดของโอเล่นะครับก็หน้าตาประมาณนี้ครับสีสันหน้าตาน่ารับประทานบ่ครับหลังจากหั่นก็จะมาจุดไฟแล้วครับผู้เฒ่าเขาว่าผู้ใดจุดไฟบ่ได้นี่บ่ติดนี่บ่ได้เมียเด้ครับจักแม่นหรือบ่ผู้ใดฮู้ก็บอกให้เด้อครับและต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของพัชรีแหละครับเพิ่นก็เอากุ้งตัวใหญ่ๆเอามาเลี้ยงนะครับเพื่อจะไปย่างเอาไปเผานั่นแหละครับแล้วก็รวมถึงหัวนะครับหัวกุ้งนี่มันเยิ้มๆเลยครับเอามาเผานำกันนี่โอ้ยแซ่บคักเลยครับมันหลายคักกุ้งหน้าที่นี่ก็ยกเป็นของเพิ่นครับนี่เพิ่นย่างได้หอมเพิ่นว่าหอมอีหลีเด้พี่น้องจักหน่อยนี่ก็เห็นพุ่นเลียปากรวบๆเพิ่นโอ้ยเฮ็ดคือคักเนาะพัชรีสักพักหนึ่งก็กลับข้างครับพี่น้องอู้ยเหลืองอุ่ยหุยเลยพุ่นบู๊ยเป็นตากินบ่ล่ะครับเบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ยแต่การย่างกุ้งนี่ก็มีหลายวิธีเด้ครับพี่น้องลางคนก็มักเอาแบบว่าถิ่มลงใส่ไฟเลยนะครับมันจะแบบใหม่ๆเปลือกแหน่จักหน่อยอันนี้ก็มีกลิ่นหอมของถ่านอีกแบบหนึ่งแต่ส่วนตัวนี้ก็เฮ็ดแบบนี้ก็มันก็สิบ่ไหม้นะครับมันก็สิออกเหลืองๆนะครับแกะก็สิแกะง่ายอยู่ แต่คันแบบว่าคันเราเอาถิ่มลงเตาเลยนะครับมันสิไหม้แล้วมันก็สิแกะยากแหน่จักหน่อยต่อไปก็เป็นหน้าที่ของJA OLE เองเด้อครับนี่เอากุ้งที่เฮาหมักโซดาไว้แล้วแช่โซดาไว้แล้วเนาะเอามาหยอดน้ำจิ้มครับพร้อมมะระใส่แก้วช็อตเด้อครับนี่เฮ็ดไว้อยู่สิบสองช็อตครับเพราะว่าซื้อแก้วมาสองโลพอดีพี่น้องเอ้ยโอ้ยงานแรกเลยครับที่มาใส่แก้วนี่เรื่องของเรื่องก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเห็นไอ้เขากินกันน่ะนะเป็นช็อตเป็นช็อตแล้วเบิ่งคือเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นโอเล่ก็อยากเฮ็ดคือเขาหั้นแหล้วครับก็เลยลองสั่งมานี่จากแอปน้ำเงินนี่นะครับแอปแดงของเฮาก็มีนะครับตกใบละประมาณเก้าบาทสิบบาทนี่แหละครับหลังจากนั้นมาก็มาแต่งหน้าเลยครับด้วยผักชีแล้วนี่เฮ็ดให้มันงามๆในเวลากินจั่งสิแซ่บเนาะครับหลังจากหยอดน้ำจิ้มแล้วนะครับตกแต่งอย่างสวยงามเรียบร้อยเลยก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับพร้อมรับประทานนะครับ ขอช็อตก่อนนะ โอ้นี่ <laughs> อ่ะป้อนหนูก่อน
ใหญ่มากค่ะ
อ่ะปึ๊บอืม
อืม
อ่ะอันนี้ยกกึบเลย ยกกึบเลย พี่พี่มั่ง พี่พี่ต้องขอเพิ่มน้ำจิ้มหนึ่งนะ
อืม
<coughs> นี่พี่ต้องขอเพิ่มน้ำจิ้ม
มันต้องกรุบยังไง
ยกกึบไปเลย ยกไม่ได้วะ อืม <laughs>
อืม
อืม <coughs> พริกลงคอ
อืม
อืม
เราต้องชนแก้วช็อตกัน
ตรงนี้
อืม
อืม
เราต้องชนแก้วช็อต
ต้องกินข้าวตาม
อืม
อืม
แซ่บ
อืม มาชน
ปัง
อืม
จุ่มๆลงก่อน
จุ่ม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 น้ำจุ่มจุ่มจุ่มอ่ะ ชน <laughs> อืม
ปิ้ง อื
อืม
ม
ยก
หวานด้วยด้วย
อืม อืม
อืม
อืม
อร่อยมาก
แกะกุ้งกัน
ยังดีอยู่นะ
ใช่ขอกินหัวก่อนแล้วกัน อันดับแรก อืม
อืม
นี่เราใส่ตัวนี้ก็ได้ไปเนี่ยเนาะ
ใช่
ด้วยน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มสูตรเจ้าเลยนี่โอ้ย อืม อร่อยมาก
อร่อยนะเธอ อุ้ยมันมีมันอยู่ในหัวกุ้ง
เอ้าผักเราทำไมไม่กิน
<laughs>
เนี่ยผักเยอะแยะเลย
อืม มันเยิ้มเยิ้ม
มันเยิ้มๆ
อืม อืม
อุ้ย อุ้ย
อืม
ไข่มันติดหน่อยจิ้มไข่ก่อน อืม
อืม
อืม ผักอะไรพี่ซื้อมา
สลัด
สลัดอะไรกับ
เอาหัวกุ้งไหม
หัวกุ้งก็ได้นะ ลองชิมให้ดูหน่อยสิ อร่อยไหม
อืม
ห่ออย่างนี้เหรอ โอ้มา แต่งั้นต้องเอาหางออกดิเราจะบวมคำเดียว
อืม แล้วก็อันนี้ตัก
อืม
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ปึ๊บ
คำใหญ่ๆ
โอ
อ๋อ้
อร่อยมาก
ซึ่งหอม โอ้เป็นต้นเลยเชียว
<laughs> อุ้ยมันมีมันกุ้งในนี้
มันกุ้งเหรอ พี่ชอบน้ำจิ้มเยอะๆนี่ต้องใส่อย่างเงี้ย ไหนละหางกุ้งตัวนี้นี่
<laughs>
จุ่มจุ่มจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มนี่
จุ่มน้ำจิ้ม
วุบ อืม เดี๋ยวก็เดืองรับเลย อืม
อืม มือลงเนี่ย <laughs>
อร่อย
พี่ตั้งวิดีโอยาวเหรอ
อืม
พี่เข้าไปตัดใช่ไหม อืม
หัวกุ้ง
อืม
อืม
ใช่เปลือกกุ้ง
เอาผักไหม
หาตัวน้อยๆก่อน
<laughs> ต้องตัวใหญ่ๆเลย
หาตัวน้อยๆจุ่มก่อน
จิ้ม จุ่มจุ่มจิ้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 มแล้วก็ดึงขึ้นมา
จุ่มแล้วก็ดึงขึ้น
อืม
อืม อืม
โลกระโบะ อืม